เพื่อนๆ วันนี้จะพาเพื่อนๆมา หาลิ้นทะเลกันนะคะ แบบนี้เก่า แบบนี้ใช้ไม่ได้นะ แบบนี้ ทำไม่ได้ ลิ้นทะเลหรือที่เราเรียกกันอีกอย่างหนึ่งคือ กระดองหมึกนะคะ มีสรรพคุณทางยาหลายอย่างเลย นี่ แบบนี้
ไอ้นี้เก่าแล้ว
อ่า ใช้ได้ไหม
มันใช้ไม่ได้ต้องแบบนี้
อืม นี่พี่เขาได้เยอะเลย
นี่ใหญ่
อันนี้ นี่ใช้ได้ไหม กรอบไปใช้ไม่ได้ ลิ้นทะเลมีสรรพคุณทางยาหลายอย่าง เพื่อนๆน้องๆลอง search หาดูใน Google ได้นะคะ อ่า โอเค นี้พี่จะพาไปทำ อ่า ผสมกับ ผงขัดผิว น้องๆลอง search ดู แล้วก็ลองมาเก็บมาหาดูเหมือน พี่เนาะ อันนี้ โอ้ อันนี้อันใหญ่เลย อันนี้อันใหญ่ โอเคอยู่ พอได้อยู่ เนาะ อันนี้อีกอันนึง เห็นไหม เยอะเลย เยอะเลย ลิ้นทะเลนี้สามารถ เอาไปสร้างเป็นรายได้ได้นะ อันนี้เก่าไป ไม่โอเค นี่ เยอะเลย อันนี้เก่าไป เก่าไป
ได้ไหม
โอเค เห็นไหม เยอะเลย เห็นไหม มันจะ เต็มเลย นี่ขยะจะเยอะหน่อย วันนี้ขยะจะเยอะ นั้นดูปู โอเคค่ะ เพื่อนๆ นี่ วันนี้เราคงจะได้กันเยอะแล้ว อ่า ยังไง เจอกันใหม่เนาะ
ครับยังไงก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ฝากติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ